โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยเลย
101 100ก่อนนะคะ100กล่องค่ะ
อ้าวรอบแก้ตัวมาอีกแล้วค่ะเรามาดูกันว่าใครจะชนะนะคะ
รอบนี้แพ็คอะไรบ้างคะไหนโชว์ให้ดูหน่อย
เจลลี่ไฟเบอร์ค่ะชามะนาวค่ะ
เจลลี่
เดี๋ยวมาม่ากับลุงน้อยจะแข่งกันแล้วแพ็คให้ลูกค้าเลยค่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
1 2 3เริ่มได้ค่ะ สูสีมากนะคะรอบนี้ ลุงน้อยติดลุงน้อยติดอันค่ะ
โอ้ย ถึงไหนเนี่ย
ต้องติดใบนู้นค่ะผิด
เฮ้ย
ลุงน้อยสู้เขาแล้วลุงน้อยสู้เขาแล้ว
โอ้ย
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวที่รอเดี๋ยวที่ เรายอมไปก่อน แต่เราก็ทำได้ อย่า
แพ็คทุกคืนนอน
เก่งมาก
มามาเป็นผู้ชนะได้ไปอีกหนึ่งกล่องค่ะ
โอ้ เยลลี่แคลเซียมค่ะ
ลุงน้อยรอบหน้าแก้ตัวไหมคะ
ได้สองกล่อง
แก้หน่อยสิ
ลุงน้อยอยากแข่งกับใครคะ
แข่งกับบีบีดีกว่า
ไม่ได้
รอบหน้าอยากให้ลุงแข่งกับใครคอมเมนต์มานะเพื่อนๆน้องบีบีคงสู้ได้นะ
มามาอยากท้าใครคะ
รอบหน้าอยากให้มาม่าแข่งกับใครบอกมาได้เลยนะคะมาม่าพร้อม รอรับได้เลยนะคะ